ไปตัดตองไปตัดตองแล้วก็เฮ็ดมุงหลังคา
ไปตัดต่อ เออ
สีบัวงามเด้อ
มาเด้อกินข้าวเด้อ
อ่ะสีดำคือแม่นยังคือเฮ็ดเครียดหวะ
ปิดไปแล้ว
สีดำเฮ็ดเครียดหวะ
ສະບາຍດີທຸກທ່ານ ມື້ນີ້ສຸກຈະພາທຸກທ່ານໄປເບິ່ງບັນຍາກາດໄປກິນເຂົ້າປ່ານຳສາວໆ ສາວໆຢູ່ຫຼັກຊາວ ດຽວມື້ນີ້ສຸກຈะພາໄປເບິ່ງ ບ່ອນທີ່ເຮົາຈະໄປນີ້ກໍຄືຈາກຫຼັກຊາວໄປທາງຊາຍແດນລາວຫວຽດນາມປະມານ ສາມສິບ ກິໂລແມັດ ສຸກກໍໄດ້ນັ່ງກະບະໄປ ເຮົານັ່ງຢູ່ກະບະລົດກໍຊິຖືກລົມແຮງໆແນວນີ້ເລີຍ ມື້ນີ້ອາກາດແຈ່ມໃສດີ ຮູ້ສຶກວ່າແດດຮ້ອນ ແລ້ວເຮົາກໍໄດ້ມາແວ່ໃສ່ນ້ຳມັນໄປ ເຫັນຜູ້ ສາວຄື ສວຍແທ້ຜູ້ ສາວອັນນີ້ <laughs>
จ้าเอ๋เอามาอ่านอยู่นี่โดนแล้ววะสาวดำ
หาก็มามื้อนี้
หากันมาหากันมามื้อนี้ เห็นนะ
ແລະແລ້ວເຮົາໄປຮອດເຄິ່ງທາງ
ผู้ผู้โดยสารเขาก็มีผู้หนึ่งห้างออกไปเนาะ <laughs> นั่งอยู่ในกะห้างเมา
ก่อนนั่งน้ำเพิ่นอยู่นอกได้บ่
มันมันลมแห้งเนาะยันยันมันลมพัดแห้งลมพัดแห้งรู้สึกว่าเราต้องต้องดำเป็นเป็นหมูกรอบเนาะก็รู้สึกว่าแขนบาสุกนี่แสบๆ <laughs> เริ่มแสบๆแล้ว <laughs> ต้องเป็นห้อยด่างดำไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อหาก็ฮอดบ้านหนองอ้อเนาะหนองอ้อฮอดหน้าแปแล้วก็ฮอดท่งแปท่งแปแล้วไปอีกเนาะเกือบอ่าใกล้ๆกับชายแดนลาวเวียดนาม
ສ່ວນຜູ້ຄົນຢູ່ທາງນີ້ສ່ວນຫຼາຍກໍຈະແມ່ນຊົນເຜົ່າແຂກ ຂຶ້ນໄປໜ້ອຍໜຶ່ງກໍຈະແມ່ນຊົນເຜົ່າມົ້ງ
และเฮาก็ขึ้นมาแวะซื้อน้ำก้อนอยู่อยู่ไสนี่เจ๊
บ้านทุ่งแปะ
ท่องแปะท่องแปเนาะ
บ้านของแปเนาะ จากนี้จะเป็นขึ้นภูเนาะ ขึ้นภูเพื่อว่าไปชายแดนไปหาชายแดน ชายแดนสิเป็นเอ่อ ภูสูงสูงชายแดนก็อันเพิ่นเอิ้นอะไรก็สายภูหลวงเนาะสายภูหลวงติดต่อกับ ขอบเขตการระหว่างลาวเวียดนาม แต่ว่าอากาศอยู่บ่อยู่อากาศก็เปลี่ยนแปลง เข้ามาเขตนี้ก็คือว่าฝนตกฝนฝอยลงมา น่าจะได้แข่งฝนมื้อนี้ ไปไป เอื้อเอาตายวินหัวว่ะ ลุกขึ้นกระเซกับบ้านเลย เมาเมารถ นี่คือโซเฟอร์รถเนาะโซเฟอร์รถเนาะสาวเจียงคนสวย
ก็
เจียงอันแล้วเฮาสิไปอยู่ทางใดมื้อนี้
อันไปไปตัดตองไปตัดตองแล้วก็เฮ็ดมุงหลังคา
ว่า
ไป
เออไป
ส่วนเส้นทางลงไปหาน้ำเราจะบ่ได้เอารถลงไปเนาะเราจะจอดอยู่เทิงญ้อนว่าฝนมันตกลงมาแล้วย้านมืดก็เลยจอดรถไว้เทิงแล้วก็ได้ย่างลงไปใกล้ๆกับทางใหญ่เลย
จ๊ะเอ๋ สวยสวยเนาะ วิววิวอยู่แถวนี้ก็งามเนาะอันบ่ได้สิเป็น ก้อนหินหลายๆก้อนหินหลายๆแล้วลงไปนี่มันจะเป็นบ่อนเออบ่อนเป็นแป้นอันนี้เลย คักบ่อนนี้บ่อนนี้เราสะเราสามารถเอารถลงมาฮอดบ่อนนี้เลยเนาะฮอดบ่อนนี้เลย เราสามารถรถเอารถลงมาได้แต่ทางอยู่พู้น สาวเจียงอันเรากำลังอยู่ไส
ชายแดนเด้อชายแดนเวียดนาม
ชายแดนวะ เออ มื้อนี้มาเพื่อผู้สาวหลายหลาย
ตัดหยังดา
และนี่ก็คือสาวเจียง ด้านหลังก็คือ
ตัดหินดำ
สาววัน และนี่นี่ก็คือสาวปุ้ยฝ้ายเนาะ สาวปุ้ยฝ้าย และผู้อยู่เสื้อบัวอยู่กลางก็คือสาวดา ส่วนผู้เสื้อสีดำนะ เสื้อสีดำนั่นก็คือ สาวเปียวเนาะ สาวเปียว สาวเปียวนี่อายกล้องน้อยหนึ่งเนาะ ได้หันหลังแล้วก็กินข้าว <laughs>
สีม่วงงามเนาะสีเหลืองงามเด้อ
มาเด้อกินข้าวเด้อ
จับจับไว้
อ่ะสีดำคือแม่นยังคือเฮ็ดเครียดหวะ
ปิ่นไปแล้ว
สีดำเฮ็ดเครียดหวะ
อย่าเข้ากอง
สีดำอาย และผู้น้อยๆนี่ก็คือ
แม่ มีไข่
ชื่อว่ากีตาร์เนาะชื่อกีตาร์ติดมานำเรามื้อนี้โอ้ยเพิ่นดีใจหลายที่ว่าได้
ส้มผัก หมู แตง
รู้สึกว่าตอนนี้กำลังฝนตก
มา ฝนตกเพิ่นก็แฮ่งมักคือกันสำหรับกีตาร์
โอ้โซเฟอร์รถเนาะอ้าวสัมภาษณ์ในโซเฟอร์รถนี่เป็นจังไดอ๋อโซเฟอร์ร้อยตอนเมื่อเนี่ยบ่อยากกล้าเมื่อแล้วถ้าว่าเมา
นั่นว่ะ
เออ
อืม
ขนาดบ่เมายังอั่นบ่เป็นหยัง
คัน บอกคันสั้นย่างเด้อสองคนจุเจ้าย่างเด้อย่างเด้อเอ้าเนี่ย
เมาเมารถอันเวียดเมือง
เออ
ตอนบ่มายังซิ่งบัดนี้มาตอนมาจักสิซิ่ง
น้องเห็นเมา
อ่ะยับมาเจียงยับมาเลยบ่เป็นหยังยับมาพี่ยับมาพี่นี่เนี่ยทางนั้นมันเข้ามาได้มาหอนยับก็คันนี้หอน
หืม หอนมาพี่ไม่เท่าน่ะ
อืม
อันนี้ไปเจ้า
อึ๊บ
อย่าเผาใกล้เถอะตอนนี้
อ่ะยับมาเลยเจียงยับมาเลยบ่เป็นหยังยับมาเลย
มันอุปสรรค
ไปไซอย่าพาจุ่มลูกหนาว
กะมันก็แซ่บเนาะมันก็ได้บรรยากาศอีกแบบนึงเนาะถ้าฝนตกกะ
แม่น
จักหน่อยยุดจักหน่อยฝน
ถ้าว่าถ้าว่ามันแดดเขาก็ได้ตากแดดอีกเลยเนาะ
อันนี้ตากฝนฝนฝอย
มีอินเทอร์เน็ตอยู่อ่ะ
บ่มี
ค่ะ
น่าจะบ่มีน่าจะบ่มี
บ่มีบ่มี
มีมีแต่ฟ้า
เออ
คันของข่อยหาฟ้าของดามีบ่
อืม
ขึ้นขึ้นข้าม
ไม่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 องค์องค์ตัวนั้นหว่า
เอ่อ ว่าไงว่าดาก็มีแต่อยู่บ่อนลุ่มเนาะอยู่บ่อนทาง
มีแต่ก้อนหินนอกนั้นกินเบียร์ต่ำกันซื่อๆก็ได้แต่กินข้าวบ่ได้
เอออยู่ลุ่มมันละมีก้อนหินหลายๆอยู่หั่นอยู่บ่อนลุ่มลุ่มนี้ก็มี
ลง ลงแบบนี้แต่ว่าลง
อืมแต่ว่าทางยากยากอยู่เนาะทางในบุบุอัน
อาจจะไปกินข้าวอ่ะ
เออกินเออ
ถ่ายงามๆเด้อ
หนึ่งสองโอเคขอบคุณครับขอบคุณ
ไอ้บ้านถ่ายน้ำเดียวไหมไอ้สาวเราสวย
เสื่อมสาวเลย
ช่วงช่วงมื้อช่วงตอนเรามาหั้นฝนตกแต่ว่าตอนนี้หั้นอ่าเรากินข้าวแล้วก็แดดเริ่มออกแล้วเนาะแดดเริ่มออกแล้วครับอ้าวบดอีกแล้ว <laughs> เบิดเนาะอากาศรู้สึกว่าเปลี่ยนตลอดผู้สาวมามื้อนี้หลายคนได้ผู้สาวมาห้าคนเนาะทั้งหมดห้าคนมีแต่ผู้สวยๆไปเราไปเบิ่งบรรยากาศที่ว่าเขาเจ้าถ่ายรูปกันเนาะ
จ้าเอเด้อโซเฟอร์รถโซเฟอร์รถนี่ก็โอ้ยลอยขนาดเลย
เบิ่งเด้อบรรยากาศงามงามหลาย เอาฝนตก
โอ้ย
เราต้องกวางนะฝนตก
มีแสงดาว
สู้ชีวิตกระเป๋าเปียกเบิด
ไม่ได้โอ้ยให้งกฮักปานนี้เนาะ กระเป๋าฟรี
เมื่อที่มีเพียง
ถ้าถ้าน้ำบ่เซาะมันไปนะมาเถอะหน้ามีคนเฮ็ดนำได้นี่
ฟองเบียร์ตัวใดหมด มาพี่เด้อแก
แกเป็นแล้วเนาะ เอ้ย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 
นะ เขาเขาขี่รถแก้วกายทางไปว่าเขาจนเขาเห็นอันเลอ
ตากฝน ผู้บ่าวน้อยเห็นเลยได้ เบิ่งตะเวนหั่นน่ะตะเวนสีแจ้งอยู่ไอ้จังว่าฝนตก เอาแว่นตา
<laughs> ตอนนี้กำลังฝนตกอยู่เด้อตอนนี้บ่อากาศแข่งฝนเนาะแข่งฝนแข่งฝนกินเบียร์ทีมงานเราโอ้คนหินเอ่อแต่ก่อนบาวสุกะอันไม่เห็นที่ว่าก็เจ้ามักถ่ายรูปเอาลงแล้วก็เอารถลงมาว่าอยู่บ่อนใดอยู่บ่อนใดเนาะคิดบาวสุคิดว่าน่าจะอยู่อันแถวใต้ๆนะแต่ว่ามื้อนี้ก็มาเห็นแล้วว่าอันอยู่บ่อนนี้นี่บ่อนนี้เราสามารถเอารถลงมาได้เนาะรถของเราเอาลงมาทางนั้นทางนั้นแล้วก็ลงมาบ่อนแบบนี้เลยค่ะมื้อนี้ก็ม่วนเนาะม่วนมีผู้สาวอ่าสองสี่ห้าคนผู้สาวอันห้าคนผู้บ่าวสองผู้บ่าวอันสองคนอ่าตอนเราสิออกมาก็มันมันแดดๆนะนะแดดๆแดดๆตอนขี่รถมาก็บ่าวสุกรู้สึกว่าอั่นแขนบ่าวสุกนี่แสบเนาะแสบญ้อนว่าอั่นแดดถึกแรงแดดถึกหลายแต่ว่าตอนนี้เราขี่ขึ้นมาแล้วอยู่ๆฝนก็ตกเนาะอากาศเปลี่ยนตกก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งที่ว่า <laughs> แข่งฝนฝนก็บ่ได้ฝนที่ว่าฝนแรงฝนมันเป็นอันเม็ดฝอยๆเม็ดฝอยๆอันเม็ดน้อยๆฝอยๆอืมเนื่องจากว่าอ่าอยู่นี่มันใกล้ๆใกล้กับอ่าชายแดนลาวเวียดนามอ่าขึ้นไปนี่น้อยหนึ่งก็เป็นอ่าชายแดนของอ่าลาวเวียดนามชายแดนนั้นด้านสากลน้ำพาวออกไปก็ไปเป็นฮาติ้งฮาติ้งเนาะติดกับแขวงฮาติ้งอ่าแล้วขึ้นไปก็เหอานเป็นภาคกลาง โดยถ้าว่าหลายๆคนเนาะหลายๆคนมาหลักซาวกะกะเนาะอ่าก็มีก็น่าจะได้มาดินอยู่อันเอ่อนี้หลายอยู่บายขอบใจที่เข้ามาเบิ่งเนาะบ๊ายบายเดี๋ยวเราขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเนาะ